เลยครับวันนี้เรายังคงมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคภัยแล้วก็การดูแลสุขภาพนะครับว่ามีอาการอย่างโน้นอย่างนี้จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ Operation bim เนี่ยตัวไหนกินอย่างไรถึงจะมีสุขภาพที่แข็งแรงได้งั้นเราไปฟังกันครับ มาถึงในช่วงนี้นะครับเรามีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั้นเป็นอย่างไรผลิตภัณฑ์ Operation bim นั้นสามารถช่วยอะไรกับเรื่องของการดูแลสุขภาพกันได้บ้างนะครับตอนนี้เราอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดรไผ่ปั้นทองนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะน้
ะ
ะ
องปลาโอ้ผมทรงใหม่นะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ไปตัดผมมาไม่ใช
อื่
ทำผมใหม่ค่ะ
ม แล้ว
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพนะฮะ
ใช่
ค่ะ
การที่มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการแต่งหน้าดูแลทรงผมบุคลิกภาพก็ทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
นะครับวันนี้มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ถามเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับอาจารย์
ค่ะ
เอาคำว่าภูมิคุ้มกันก่อนดีกว่า
ค่ะ
ว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพเราอย่างไร
ค่ะ ภูมิคุ้มกันก็คือสิ่งที่ช่วยปกป้องร่างกายเราจากพยันอันตรายต่างๆ ไม่ว่าเราจะได้รับจากภายนอกหรือเกิดขึ้นในร่างกาย
อืม ครับ
นะคือทุกวันนี้ที่เรามีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะภูมิคุ้มกันทำหน้าที่นี้อยู่
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้เราทานอาหาร
ครับ
ดื่มเครื่องดื่ม
อืม
หายใจเข้าไป อาจจะสัมผัสทางผิวหนัง
อือหือ
นะฮะ ทุกอย่างมันจะมีมลพิษติดหมดเลย
เช่นสารเคมีตกค้างในอาห่ารสารเคมีที่เราไปสัมผัสโดน
ใช ในอาหาร
อืมค่ะ
ใช่หายใจเข้าไปไอระเหยของควันต่างๆ ไอรถ
อ่า อันนี้ยังไม่
ท่อไอเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รวมถึงเชื้อโรคต่างๆด้วย
ใช่ แล้วก็ในอากาศมันก็มีเชื้อโรคทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
เชื้อไวรัส
อือฮึ
นะฮะ หรือเราทานอาหารบางอย่างที่อาจจะมีพยาธิอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ระบบภูมิคุ้มกันจะทำหน้าที่ปกป้องทางของเราส่วนนี้
คือมันทำมันมันทำมาจากส่วนไหนยังไงครับคำว่าภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันนี่ก็คือเป็นระบบของเม็ดเลือดขาว
อืม
ซึ่งก็สร้างมาจากไขกระดูกเหมือนกันนะฮะ
ครับ
แล้วก็เม็ดเลือดขาวก็จะแบ่งออกเป็นหลายชนิดเลยนะฮะ
อืม
มีตั้งแต่ตัวที่ทำหน้าที่กลืนกิน
ค่ะ
ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวเม็ดโตๆที่เราเรียก monocyte macrophage มีพวก eosinophil basophil neutrophil อะไรเงี้ย
อื ม อ่าฮะ
อืม
polymorpho leukocyte เยอะแยะไปหมดนะฮะ ทีนี้อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็นพวกที่เราเรียกว่า lymphocyte
อือฮึ
นะฮะ lymphocyte แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็จะเป็น พวก B cell
ครับ
B cell นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ lymphocyte
อืม
นะฮะถ้าถามว่า ระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุลคืออย่างไรที่คุณต้นขึ้นต้นเมื่อตะกี้
อ่า ครับ
ค่ะ
ระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็คือระบบภูมิคุ้มกันที่เตรียมพร้อมที่จะป้องกันร่างกาย
คือไม่ว่าอะไรจะเข้ามาในร่างกายเชื้อโรค
ค่ะ
สิ่งแปลกปลอมสารเคมีหรือว่าอ่าสารตกค้างอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต่างๆร่างกายก็จะมีปฏิกิริยาต่อต้าน
จะ หาจะเตรียมพร้อมที่จะเกิดขึ้นทันที
อืมฮึ
อืม
แล้วในการเกิดขึ้นนั้นก็คือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเซลล์นะมีการเพิ่มจำนวนเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยนะคะ
ครับ อืมฮึ
หรือปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเซลล์อีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกันหลั่งสารเคมีอะไรต่างๆไปกระตุ้นให้เกิดสร้างภูมิคุ้มกันอะไรขึ้นมา
อืม ครับ
รวมทั้งมีตัวที่ไปช่วยจับกินหรือกลืนกิน
อืม
และเมื่อมันทำสำเร็จแล้ว มันก็จะต้องกลับลงมาสู่ระดับที่เตรียมพร้อมใหม่
อ๋อ
ซึ่งเราเรียกว่าระดับสมดุล
คือพูดง่ายๆ ถ้าภูมิคุ้มกัน ของร่างกายอยู่ในสภาวะที่ปกติหรือสมดุล
ค่ะ
เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยร่างกายจะทำปฏิกิริยาในการต่อต้านเจ้าสิ่งเหล่านั้นเอง
ใช่
ก็คือสุดท้ายเราก็จะไม่เจ็บไม่ปวด
ค่ะ
ถูกไหมฮะไม่มี
อืม
ค่ะ
อาการผิดปกติแต่ถ้าภูมิคุ้มกันไม่สมดุลเวลาเจอสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเจอโรคภัยไข้เจ็บเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะมีปฏิกิริยา
มันก็ คือมันก็มีมันก็เกิดแต่ว่ามันอาจจะทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่
อ๋อ
หรือเมื่อมันปรับเปลี่ยนไปแล้วมันไม่กลับสู่ ระดับเดิม
อ๋อคือเพิ่มแล้วเพิ่มเลย
เพิ่มแล้วเพิ่มเลยค้าง
ไม่กลับมาที่
อืมไม่ไม่กลับ
อยู่อย่างนั้น
เดิม
มาค่ะ
อ่ามันก็จะก่อให้เกิดโรคต่างๆได้
อืม
อ๋อ
อ๋อคือแทนที่จะเพิ่มแล้วกลับ
อ่า
ก็ไม่กลับไม่กลับไม่ว่าแถมเอาอาการต่างๆมาให้
ค่ะ ค่ะ
มาอีก
ด้วย
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่าภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็คือภูมิคุ้มกันที่เตรียมพร้อม
อืม ครับ
ที่จะต่อต้านสิ่งแปลกปลอมเพื่อปกป้องร่างกาย
เหมือนเมืองแหละมีกำแพงที่แข็งแรงมีทหารที่แข็งแรงคอยปกป้องเมืองเอาไว้อืม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ และเมื่อสู้รบปรบมือกับสิ่งแปลกปลอมเรียบร้อยแล้วก็ต้องถอยทัพกลับมาอยู่ที่เดิม
ก็กลับ อืม อ่าฮะก็เหมือนกับกำลังทหาร
อืม ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างที่อาจารย์เคยได้เคยได้ยินอาจารย์พูดหรือนักวิจัย
อาจารย์พิเชษพูดบ่อยๆ
ใช่อย่างพวก
ค่ะ
เออ
ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด T-reg
พวกนี้เป็นแบบไหน
ค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นพวก T cell
อื ม
T cell นี่เราก็จัดอยู่ในกลุ่มของลิมโฟไซต์นะฮะ ลิมโฟไซต์นี่ก็ประกอบด้วย T cell B cell
อือฮึ
แล้วก็ natural killer cell
ครับ
นะฮะ ทีนี้ T cell เนี่ยเป็นเซลล์ที่สร้างมาจากไขกระดูกเหมือนกัน
ครับ
ตัวอ่อนจะอยู่ที่ไขกระดูกแต่ว่ามันมาจะเจริญเติบโตในต่อมไทมัส
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเขาก็ให้ชื่อว่า T มาจากคำว่าไทมัสเป็น T cell เพราะมันเติบโตที่นั่น
อ๋อ อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะฮะทีนี้ T cell ก็มีหลายกลุ่ม ก็จะมีเซลล์ที่ติด ซี ดี โฟร์
อืม
เซลล์ที่ติด ซี ดี แปด หรือ ซี ดีแปด
อืม อ่าฮะ
แล้วก็มีเดลต้าแกมมา T เซลล์
โอ้อันนี้ลึกเลยนะ
ฮะ มันก็มีอยู่สามกลุ่มนะฮะ
อืม ค่ะ
อืม
ทีนี้เรามามุ่งเน้นเฉพาะตัว T เซลล์นะฮะ
ครับ
ค่ะ
เฉพาะ T helper cell
ครับ
คือเซลล์ T ที่ติด ซี ดี โฟร์
อืม
หรือเราก็จะเรียกกันว่าพวก ซี ดี โฟร์
ครับ
นะฮะ สำหรับ T เซลล์นี่ก็ มันก็แบ่งเป็นหลายชนิดนะฮะแต่ชนิดที่เรารู้จัก แล้วก็รู้หน้าที่เนี่ย
อ่าฮะ
ตอนนี้มันมาประมาณ สี่ห้า ชนิด
อืม
มันก็ค่อยๆรู้กันนะฮะคือสมัยแต่ก่อนตอนที่อาจารย์เรียนเกี่ยวระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยนะฮะเราจะเรียนว่า
ครับ อืม
T T เซลล์เนี่ย มีอยู่สองชุด
ครับ
ชุดหนึ่งคือกระตุ้นอีกชุดหนึ่งคือยับยั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะมี T เซลล์ทำหน้าที่กระตุ้นส่วน T เซลล์อีกกลุ่มหนึ่งก็เราก็จะเรียกเป็น
อ่า อีกกลุ่มหนึ่ง
T suppressor cell
ก็คือยับยั้งเอาไว้
นะเป็นยับยั้งเอาไว้ แต่ตอนนี้เนื่องจากความรู้ทางด้านระบบภูมิคุ้มกันมันเพิ่มขึ้นนะฮะ
อืม อืม
เราก็สามารถแยก T เซลล์ออกมาได้ ซึ่งเขาก็จะให้ชื่อ
ครับ
ตาม เวลาที่เขาพบอะนะฮะ
เออ
คือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาพบเนี่ยน่าจะพบ T เซลล์แล้วก็เจอสารที่ T เซลล์
หลัง
ใช้สื่อกับเม็ดเลือดขาวอื่นๆ หรือใช้ใช้สื่อกับตัวของกลุ่มของมันเองนะฮะ
อ๋อ อืมฮึ
ที่เขาเรียก interleukin
อืมฮึ
interleukin นี่ถ้าพบตัวที่หนึ่งเขาก็เรียกตัวแรกเขาเรียกเป็น interleukin หนึ่ง interleukin สองเรียงไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ ไล่กันไป
ฮะสำหรับ T เซลล์นี่ก็เหมือนกัน นะฮะ ก็ตอนนี้ที่เรารู้หน้าที่
ครับ
ก็คือ T helper ตัวที่หนึ่ง
ค่ะ
ตัวที่สองตัวที่สิบเจ็ดแล้วก็ T regulator
อืม
แล้วก็มีเมื่อปลายปีที่แล้ว
ล่าสุด
ล่าสุดเขาก็พบว่ามีอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ที่หลั่ง interleukin เก้าเขาก็ให้ชื่อว่า
อืม
T helper ตัวที่เก้า
เก้า
คือคือไม่ใช่ชื่อนี้มันมีอยู่แล้วแต่ว่าเขาเพิ่งรู้ว่าโอเคมันหลั่ง
อ่า
interleukin เก้าซึ่งแต่ก่อนเราคิดว่ามันหลั่งมาจาก T regulator จริงๆ
ครับ
T regulator ก็หลั่งเหมือนกันแต่ว่าส่วนหนึ่งก็มาจาก
อืม
T helper ตัวที่เก้า
อือฮึคือถ้าพูดไปแล้วเนี่ยไอ้เจ้าเซลล์เม็ดเลือดขาวกลุ่มที่ว่าเนี่ย
นะฮะ หากมันก็ทำหน้าที่ตามชื่อมันเลยก็คือเป็นตัวช่วย
อืม ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
ร่างกายภายนอกเราแข็งแรงไอ้พวกนี้มันจะทำหน้าที่ในปริมาณที่สมดุล
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือว่า สิ่งที่เขาพบก็คือว่ามันจะต้องอุณหภูมิเนี่ยมันเออภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะต้องอยู่ในสภาพสมดุล
อืม
ถ้าเกิดโรคอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยมีภาวะภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลหรือที่เขาเรียกว่า
ครับ
immune imbalance
อื
นะ
ม
ทีนี้คำว่า ที่ที่อาจารย์พิเชษพูดบ่อยๆ ก็คือ
ค่ะ
balance immunity อันนี้อาจารย์พิเชษเป็นคนพูดขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
อ่า
ซึ่งตอนนี้เราก็เริ่มพูดละว่าที่ไหนที่ไหนก็เริ่มพูดแล้วว่ามันน่าจะ balance อยู่
อืม
แล้วมันไม่ใช่ balance เฉยๆ มันต้อง dynamic
ปรับเปลี่ยน
ก็คือพลวัตคือสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้
อ่า
แล้วก็กลับมาสู่ระบบเตรียมพร้อมเหมือนเดิม
ครับ อืม
นะฮะ
ครับก็คือพูดง่ายๆการที่จะมีตัวเซลล์เม็ดเลือดขาวกลุ่มที่ว่าให้มีลักษณะที่เป็นพลวัตได้
ค่ะ
บางครั้งร่างกายเราไม่สามารถจะควบคุมได้ถูกไหมฮะ
ค่ะเพราะว่ามันอาจจะเกิดการกลายพันธุ์ผันแปรแล้วแต่มลพิษที่เราได้รับ
อืม ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปผันแปรตัวไหน
อืม
นะฮะ
แล้วตัวไหนจะมีมากมีน้อยยังไงเราเราเราไปตรวจได้ไหมฮะ
คือ ถามว่าจะวัดตัว T cell นี้ได้ไหม
เออฮะ
คือโดยปกติเนี่ยถ้าเราไปตรวจเลือดเนี่ยเขาจะวัดเป็น lymphocyte
ครับ
ซึ่ง lymphocyte เนี่ยมันก็จะรวม T cell B cell natural killer cell เป็นกลุ่มใหญ่เลย
อ๋อ ก็คือเป็นกลุ่มใหญ่ เออไม่ได้มีการแยกแยะเฉพาะเจาะจงลงไป
นะฮะ ใช่ค่ะค่ะ ซึ่ง T cell ก็ยังมีอีกหลายตัวถูกไหมฮะมันจะไม่แยกแยะ
อืม
ทีนี้เขาก็จะยกเว้นเหมือนกันว่าคนที่ติดเชื้อเอดส์เนี่ย
ครับ
เนื่องจากเราทราบแล้วว่าเอดส์เนี่ยมันจะไปโจมตี T helper ตัวที่ติด ซี ดี สี่
ซี ดี โฟร์
อ่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะวัด ซี ดี โฟร์ ทีนี้
อ๋อ
อืม
ถ้าวัด ซี ดี โฟร์ มันก็มันก็ไม่ใช่ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง มันมันรวมกันหมดอะฮะมันมีหลายตัวอีกนะฮะ
มีหลายตัวอีกอ่าอือฮึ
ค่ะ
มันก็รวมทั้งหมด ถามว่าจะแยกวัดได้ไหมก็เราก็แยกได้ แยกได้ก็คือเราจะไม่วัดตัว
อืม
T cell โดยตรง แต่เราจะวัดสารที่มันหลั่งออกมาเพราะเรารู้แล้วว่าตัวไหนหลั่งตัวไหนนะฮะ
ครับ หลั่งออกมา อืม
แต่อย่างที่บอกว่าค่าวัดมันก็จะแพง
ค่ะ <chuckles>
เพราะว่ามันก็จะวัดยากขึ้น
แล้วไม่รู้วัดมาทำอะไร
ค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าวัดมาทำอะไร
ใช่ไหม ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ที่จะบอกอะไรเรามากนักนะฮะ
อืม
อืม
ส่วนใหญ่เขาก็จะวัดว่า lymphocyte ปกติไหมฮะซี
ครับ อืม
ดี โฟร์ ปกติไหมสำหรับคนโรคเอดส์แต่เมื่อวานนี้เพิ่งเจอ หมอท่านหนึ่งนะคะ
ครับ
ท่านก็บอกว่าที่โรงพยาบาลท่านตอนนี้ท่านวัด natural killer cell ได้ แต่การวัดเนี่ยครั้งละ
อืม
เก้าพัน บาท
โอ้โห
อืม
เสร็จแล้ววัดแล้วเอาไปทำอะไรอีก
นั่นนะสิฮะ
ใช่ไหมคะเออ
ค่ะ แต่เขาอาจจะวัดในรายที่จำเป็น
เออ ครับ
เพราะว่าเช่นคนที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
พอตัวนี้พวกพวกเซลล์ ซี ดี แปด เนี่ยนะคะ
อืม
ซึ่งเราเรียกว่า cytotoxic T cell เนี่ยนะคะ
ค่ะ
กับ natural killer cell เนี่ย
ครับ
เขาบอกว่ามันมีหน้าที่กำจัด มะเร็ง
เซลล์มะเร็งด้วยอื
ค่ะ ค่ะ
มก็เป็นอันนั้นเป็นเฉพาะโรคไป
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้า
ก็คือถ้า
ค่ะ
ถ้า
รวม
อ่ารวมๆก็ไม่ต้องไม่ต้องไปตรวจก็ได้ใช่ไหมคะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ ไม่ไม่ต้องไปตรวจก็ได้เพียงแต่ว่าของเราเนี่ยที่เราตรวจเพราะว่าเราอยากทราบคำอธิบาย
ๆวันนี้ในห้องวิทยาศาสตร์ไงในห้องแลบอืม
ค่ะ ค่ะ เนื่องจากผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมี ผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้มาเล่าให้ฟังว่าเออเอาไป
ครับ
ค่ะ
ทานแล้วทำไมอาการอันนี้ดีขึ้นอันนี้การดีขึ้นเราก็เลยอยากจะรู้นะฮะ
อืม
ครับ
สาเหตุที่เราเอามาเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเพราะว่ามันมี
ค่ะ
testimonial หรือว่าผู้มีประสบการณ์การใช้เนี่ยหลายท่าน
อืม
หลายโรคด้วย
ครับ
มีปัญหาเกี่ยวกับโรคนั้นโรคนี้แล้วปรากฏอาการมันอาการมันต่างกันหมดแต่ทำไมมันดีขึ้น
อาการแตกต่างกันไป
อืม
ก็เลยทำให้เรารู้ว่าอ้อ
อืม
มันน่าจะเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันเพราะระบบภูมิคุ้มกันเป็นระบบที่ปกป้องร่างกายอยู่เขาอาจจะไปทำให้ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น
ครับ อือหือ
นะฮะ
แต่ถ้าเกิดร่างกายแข็งแรงปกติดี
ค่ะ
นะ
ทานผลิตภัณฑ์ Operation bim เพื่อที่จะควบคุมหรือว่าปรับสมดุลของภูมิคุ้มกันเนี่ย จะจะช่วยได้ไหมฮะอาจารย์
คือโดยปกติ
เอาคนในภาวะปกติก่อน
คนในภาวะปกติเนี่ยนะฮะเอออย่าลืมว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะมีขึ้นมีลง
ครับ
เพราะว่าเราหายใจเข้าไปครั้งหนึ่งก็มีเชื้อโรคเข้าไปถูกไหม
อ๋อ
ไม่รู้วันนี้คุณต้นเอามาปล่อยหรือเปล่านะนะอ่าฮะ
มีฮะ มีตลอดเวลาเลยฮะ ผมเป็นตัวร้ายฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับเข้าไปปุ๊บเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันทำงานทันทีเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมีไดนามิกอยู่ตลอดเวลา
เออ คือพูดง่ายๆมนุษย์เรามีความเสี่ยงทุกวันทุกเวลา
ทุกวันทุกเวลา
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ภูมิคุ้มกันมันจะตก
ภูมิคุ้มกันมันจะเปลี่ยนแปลงไปจากมลพิษที่เราได้รับ
อ่า ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Operation bim ไม่ต้องเยอะแต่น้อยเพื่อเป็นการควบคุมหนึ่งหรือถึงสองแคปซูลเนี่ยมันก็จะปรับให้เกิดการสมดุลอยู่ตลอดเวลา
อืม อืมแต่ถ้ากรณีที่ป่วย
อืม
หรือมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นั่นเป็นอีกกรณีหนึ่ง
อ่ะมานั่นอีกกรณีหนึ่ง
ซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ย อันนี้ต้องใช้ควบคู่กับแพทย์แผนปัจจุบัน
ต้องใช้คู่กับยาของแพทย์แผนปัจจุบันก่อนเนื่องจากของเราไม่ใช่ยา
ครับ
ของเราเป็นอาหารเสริมเพราะฉะนั้น ไม่ได้ทำให้เกิดฤทธิ์ทันที
อืม
เพราะว่าของเรานี่มันจะต้องไปปรับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายก่อนแล้วร่างกายจะต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคด้วยตัวเอง
อืม อ่าฮะ
นะฮะ
ปวดข้อแล้วก็ออกเวลาออกเดินไปตากแดดไม่ได้จะเป็นผื่นคันที่หน้านะฮะแล้วผื่นตามตัวเป็นในแดงเป็นจ้ำๆนะ
อืม ครับ
ก็ไปหาหมอแล้วก็เทสเลือดปรากฏว่าก็เป็นโรคลูปัส
ครับ อืม ทางโน้นบอกว่าเป็นโรคลูปัส
ฮะใช่ฮะ
อาการคืออะไรบ้างครับ ปวดตามข้อ
เอ่อปวดมากทั้งตัวเลยฮะแล้วก็แบบมันจะตายนอนลุกขึ้นไม่ได้เลยฮะ
ปวดปวดกล้ามเนื้อหรือว่าปวดกระดูกหรือ
ปวดตามปวดตามข้อค่ะ
ปวดตามข้อ
ค่ะ
ทั้งร่างกายเลย
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วมีอาการอย่างอื่นไหมครับ
แล้วก็ออกแดดไม่ได้ค่ะ
โดนแดดไม่ได้
ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็หมวกและแว่นตาตลอดเวลาเลยฮะ
คุณอัญชลีดูแลสุขภาพยังไงล่ะครับ
เออก็ไปหาหมอที่นู่นแล้วก็หมอก็ให้ทานยาประเภทพวกควินิน
คือทานไปแล้วไออาการปวดทุเลา
มัน หาทุเลาไปค่ะ
แล้วอาการผื่นก็ไม่ค่อยขึ้น
ค่ะ
แต่ต้องทานอย่างนั้นเป็นประจำ
ก็ทานวันละเม็ดค่ะ
วันละหนึ่งเม็ด
ฮะ
แล้วดีไหมฮะอยู่ได้ไหมฮะ
ดีฮะแต่ว่าเท่าที่ศึกษามาเนี่ยยาตัวนี้ถ้าทานนานๆจะไปทำลายตับ ดิฉันก็เลยพยายามศึกษาว่าจะมี อะไรอย่างอื่นไหมที่จะช่วยรักษา โรคนี้โดยไม่ต้องทานยาพวกประเภทของฝรั่งเนี่ยก็พอดีเจอกับดรพิเชษซึ่งเป็นเคยเรียนหนังสือมาด้วยกัน
นะครับ ครับ
ดรพิเชษก็เลยบอกว่าลองลองทานตัวนี้ดูซิว่าอาจจะช่วยได้ก็เลยเริ่มทานมาประมาณปีกว่า
อืม ผมถามนิดนึงว่าทานไปแล้วปีกว่า ขณะที่ยังทานยาด้วยไหมครับ
ก็พยายามลดยา แพรคานิลเนี่ยไประหว่างที่ทานก็ลดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ลดไป ลดไปเรื่อยๆจนกระทั่งสามเดือนนี้ก็ไม่ได้ทานยาแพรคานิลปรากฏว่าหลังจากสามเดือน ก็ไป test เลือด
อืม
ตัว เอ็น เอ ก็น้อยลง
ครับ
แล้วก็หกเดือนก็หายไปเลย
คือไอ้ค่าไอ้ค่าตัวนี้ใช่ไหมอ่าฮะ
ค่า เอเอ็นเอ เนี่ยฮะก็ไม่มีอีกค่ะ
ทานอยู่เมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่ามันได้ผล
หลังจากหกเดือนแล้วค่ะ
โอ้โหทานทั้งหกเดือนเลยนะฮะ
ค่ะแล้วก็ออกเดินไปในแดดได้
อืม
แล้วก็รู้สึกดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ไป check up ร่างกายตรวจสุขภาพประจำปีไหมครับ
ก็ทุกอย่างดีหมดฮะ
ตับ
ตับไตคอเลสเตอรอลความดัน ทุกอย่างดีหมด
ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ
ครั้งสุดท้ายเมื่อสองเดือนที่แล้วก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยปกติหมดฮะ
การที่ออกคือน้ำมูกไหล
ใช่ครับ คันจมูกตลอด ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอยู่ในห้องแอร์นะครับ แล้วมีอาการชื้นหรือว่ามีการอับมีฝุ่นนิดๆเหมือนกันครับ
อืม
จะเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออก ด้วยซ้ำเคราะห์มากกว่านั้นก็คือเป็นหอบหืดด้วยครับตอนหอบหืดขึ้นเนี่ยรู้สึกว่ามันมันเป็น
เออ
ช่วงที่แบบชีวิตมันเลวร้ายมันรู้สึกว่าตัวเองจะต้องทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะให้ อากาศเข้าไปในตัวเองให้ได้ หายใจแบบ ให้ลึกที่สุดนะครับ ประมาณเพียงแค่
อืม
ห้า วินาทีครับ มันก็จะหมด
เออ
นะครับเวลาที่มันขึ้นก็คือขึ้นทั้งคืนจนถึงแบบเช้า แล้ววันต่อมาก็จะทรุดเลยฮะ
ครับ
เป็นไข้หนักไปเลย
อืม อืม
นอนเนี่ยจะเหลือแค่จมูก นอกนั้นจะต้องคุมให้หมดทุกอย่าง คือจะไม่สามารถโดนอากาศได้เลย
อืม โอ้โห
นะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยลองทีเดียวเลยคืนแรก สี่เม็ด อ่ามันไม่ใช่ยาทำทำไมมันหายเร็วขนาดนั้น ก็ดูข้างขวดมันก็ไม่มีสารเคมีใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่เชื่อ ก็เลยทานประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ ทุกครั้งก่อนนอนวันละสี่เม็ด ผมอยากจะลองว่าฤทธิ์ที่มันทำกับผมเนี่ยมันช่วยได้ขนาดนั้นจริงๆเหรอ เพราะว่าไอแอนโทเฟสหรือไม่ก็ไอยาโคเฟใช่ไหมฮะ ที่แบบผมทานมันหยุดทันที
มันหายทันทีเออ
ใช่ไหมฮะแต่ไอตัวบิมเนี่ยมันทำไมถึงถึงหยุดได้ทันทีแล้วผมทานต่อเนื่องกันมาประมาณสักเดือนกว่าเนี่ย
ทำไมมันถึงหยุดทันทีได้เหมือนกัน
ผมเข้ามาที่เนี่ยผมไม่จามเลยอะ
อืม
วันแรกที่ผมเข้ามามาที่เนี่ยผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมมานั่งที่นี่ได้ไม่ถึงประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับ อาการผมจะจามน้ำมูกไหลต้องสั่งน้ำมูกตลอดกลายเป็นว่าตอนนี้ผมเดินเฉียดใกล้น้ำหอมได้ครับ
แต่วันนี้นี่ก็คือยังบิมต่อเนื่องละ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ทานยาไม่ต้องใช้ยาหมอ
ก็ ไม่ได้ใช้ยาแล้ว
เอาละวันนี้ได้ความรู้อย่างมากเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันที่สมดุลครับ ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ